เนี่ยป้าเสื้อแดง
ก็จะหนีผมก็เลยปาดหน้าไว้
มันก็อยู่นี่แหละ
ป้า ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ้าไม่ลบมันอยู่ในคลิปหมด
ไปดิไปเดี๋ยวเขาซักทอดเองอะว่าเองหนีไปกับใครยังไงอะ
อะไรนะ อ๋อเขา ไอคนที่
อะไรนะนักเต้นอะไรนะ
มันมีกล้องอยู่
ปวดนักร้องอะไรอ่ะ
มันจบแล้วเขาก็มาตบ ตอนนั้น
เอาคันทองใช่ไหม
คนนั้นน่ะข่มขืนหนูแล้ว
แล้วไงต่อ